คืนนั้น อามตัดสินใจเผชิญหน้ากับต้นตอของเสียง เขานั่งเงียบๆในความมืด พร้อมกับไฟฉายในมือ รอจนกระทั่งเสียงกุกกักเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง มันดังมาจากใต้ซิงค์ล้างจาน อามค่อยๆ ย่องเข้าไป ชักแผ่นไม้ที่ปิดช่องใต้อ่างออกอย่างรวดเร็วแล้วสาดไฟฉายเข้าไป สิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น มันไม่ใช่หนูธรรมดา แต่เป็นหนูตัวใหญ่ขนสีเทาหม่น ที่น่าประหลาดคือดวงตาของมันทั้งสองข้างกลวงโบ และที่น่าสยดสยองยิ่งกว่านั้นคือ ขาหน้าทั้งสองข้างของมันถูกแทนที่ด้วยนิ้วมือของมนุษย์ที่ผอมแห้งและเหี่ยวย่น นิ้วมือนั้นกำลังขูดขีดกับพื้นไม้อย่างบ้าคลั่ง อามพงะถอยหลังด้วยความตกใจจนล้มก้นกระแทกพื้น หนูประหลาดตัวนั้นหันขวับมาทางเขา ปากของมันขยับ แต่เสียงที่ออกมาไม่ใช่เสียงหนู แต่เป็นเสียงแหบโหยของชายชรา อามกรีดร้องสุดเสียง ตะเกียกตะกายหนีออกจากห้องครัว แต่แล้วเขาก็ต้องหยุดชะงักเมื่อเห็นว่าประตูทางออกถูกฝูงหนูลักษณะเดียวกันนับสิบตัวยืนขวางทางอยู่ ทุกตัวมีดวงตากลวงโบ และขาหน้าเป็นนิ้วมือมนุษย์ พวกมันส่งเสียงขู่ฟ่อและค่อยๆ คืบคลานเข้ามาหาเขา ทันใดนั้น ความทรงจำจากคำบอกเล่าของป้านีก็แวบเข้ามาในหัว พวกมันต้องชดใช้ อามเริ่มเข้าใจความหมายของมัน ลุงชมไม่ได้แค่ฆ่าหนู แต่แกทรมานพวกมัน กักขังวิญญาณของพวกมันไว้ด้วยความอาฆาตแค้น และบางที แกอาจจะใช้ชิ้นส่วนของตัวเองผูกมัดพวกมันไว้ ฝูงหนูวิญญาณกระโจนเข้าใส่อาม เสียงกรีดร้องของเขาดังลั่นไปทั่วซอย ก่อนจะเงียบหายไปพร้อมกับเสียงกุกกักที่ดังระงมไปทั้งบ้าน เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านมาพบว่าบ้านของอามเงียบผิดปกติ เมื่อเปิดประตูเข้าไปก็พบเพียงห้องที่ว่างเปล่า ข้าวของกระจัดกระจายและรอยขูดขีดเล็กๆ นับไม่ถ้วนบนพื้นไม้ที่ทอดยาวจากห้องครัว หายเข้าไปในความมืดมิดใต้ถุนบ้าน ไอ้แก่หลังข้างๆ นับตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่บ้านเช่าหลังนั้นอีก และในคืนที่ฝนตกพรำผู้คนในซอยยังคงได้ยินเสียงแทะไม้ที่ดังมาจากบ้านร้างของลุงชม แต่ที่น่าขนลุกกว่า